ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube ของเราเนาะนะครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับท่านผู้ชมมี FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภบ้างหรือเปล่านะครับผมเนาะออก ล่างออก50บนออก377นะครับทางแอดมินทางแหล่งข่าวนี้ก็มีคนถูกกันเยอะนะครับถูกทั้ง2ตัวถูกทั้ง3ตัวก็ได้โชคได้ลาภกันไปหลายท่านอยู่นะครับผม
ค่ะ
สำหรับแนวทางในงวดที่ผ่านมาเนาะความฝัน เข้าเป็นความฝันของแอดมินนะครับ
อืม เข้าความฝันเนาะ
ที่ลงคลิปไปลงไปกับของเซียนนกกระจาบนี่แหละครับแต่ของเซียนนกกระจาบนี่ถือว่าหลุดทิ้งไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เซียนนกกระจาบหลุดเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนถูก00งวดนี้ถือว่าหลุดนะครับ
แล้วก็ตามค่อนข้างยากเนาะ เอาเป็นว่าเราก็
ได้ ก็เดี๋ยว
พักไว้ก่อนเนาะค่ะ
ยังไงถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะครับผมอยากได้ยังอยากได้แนวทางตัวเลขของเซียนท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมคอมเมนต์ว่าอยากได้เดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าความฝันเนาะ
ฝันว่าจั่งใดเกาะค่ะพี่นิว
โค้งสุดท้าย ฝันว่า นอนนอนอยู่ ได้ยินเสียง คนพูดกัน บอกว่าเลขมันจะออกตัวนี้นะครับ คนแรกบอก188
อืม มีแต่เลขเบิล
188คนแรกว่า188ทีนี้คนสองก็เลยว่ามันไม่ออกหรอก188มันจะออก775เองว่ะ
ค่ะ อืม
มันจะออก775แต่มันออกเลย377ใช่ไหม
ค่ะ 377
377มันก็ถือว่าหลุดเนาะ
ก็เข้าสองตัวเนาะ 77 คันตัดเลนก็มีแค่77กับ75
เข้า2ตัวนะครับมันก็เลย
ค่ะผู้ใดล่ะคุยกันในความฝันพี่นิว
ได้ยินแต่เสียง
อ๋อ บ่เห็นคนบ่
ได้ยินแต่เสียงนะ ก็เลยว่ามันถูก2ตัวเนาะ นี่นะครับผมแล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นที่แอดมินฝันตั้งแต่ต่องวดน่ะแอดมินฝันว่าขี่รถยนต์แอดมินเนี่ยไปชน กับเขาข้างทางแอดมินก็เลยเอาทะเบียนรถไปเลยเนาะ แต่แอดมินฝันนะมัน188นะครับ ที่ลงไป188เนาะฝันที่เข้ามาโสกันน่ะ
อืมค่ะ
แล้วทะเบียนรถนี่มัน8812มันตรงกันกับเลขที่เพื่อนมากระซิบบอกนะครับผมนี่หลักฐานเก่าเนาะถูก77นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อืม เข้าความฝันเนาะ 775 โค้งสุดท้าย
77
นี่นะคะท่านผู้ชม เป็นหลักฐานเก่าเนาะ
หรือไม่ท่านผู้ชมนี่ก็ไปย้อน หลังดูคลิปก็ได้
ค่ะ
ลงไปโค้งสุดท้ายเนาะตัวความฝันตัวนี้นะครับ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ แล้วก็สรุปตัวเน้นของเซียนกระจาบพร้อมมื้อนั้น
คนก็ดูราวๆประมาณหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นประมาณนี้เนาะ
ค่ะฝันแม่นอยู่เด้ล่ะพี่นิว 775เนาะ
อืม เออฝันแปลกอยู่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ก็เป็นตั้งแต่เป็นครั้งแรกเลยที่ฝันในลักษณะนี้แล้วมันถูกนะครับหลังจากไปนั่นไปทำพิธีที่เขามีคนผูกคอเสียชีวิตนะครับ
อืม
แอดมินหลังจากกลับมาจากนั้นฝันตลอด
ค่ะฝันดี
เออแปลกอยู่นะทำไมฝันอย่างงี้
แล้วใครที่มาบอก775นี่คะเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นภูมิเจ้าที่หรือว่าเขาตามมาจากนั้นหรือเปล่าเออคนที่เขาผูกคอเสียชีวิตเขาตามมาหรือเปล่าเจ๊น้องคิดว่าใช่ไหม
บ่แน่เนาะเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
อืม เสียงผู้หญิงกับผู้ชาย
เถียงกัน
ใช่
อืมค่ะ
เสียงแรกนั้นว่าผู้หญิงเสียงแรกก็ว่าผู้หญิงว่างี้นี่เด้อเลขมันจะออก188มันว่า
อืม
แล้วทีนี้เสียงผู้ชายก็เลยว่ามันไม่เอาหรอก188นั่นมันจะออก775มันว่า
โอ้เถียงกันผีโสกัน
เออมันจะออก775
ค่ะ
เออ
เออเพิ่นบอกแม่นเนาะ
ก็เลยแอดมินก็เลยถึงเอาแนวทางนี้มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับนอกจากเซียนนกกระจาบแล้วก็เป็นของเซียนเนาะของแอดมินความฝันต่างหากก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ไหนๆก็ได้ออกกล้องแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏมันก็ถูก77เนี่ยครับท่านผู้ชมเนาะเมื่อก่อน
775
ใช่เมื่อก่อนแอดมินเนี่ยฝันในลัก
เนาะ คือว่า 773แล้วเนาะ <laughs> พอได้โตดเนาะค่ะเนาะ
เออเนาะ เออมัน773โลดเนาะแอดมินก็ฝันในลักษณะนี้นี่เมื่อก่อนฝันแม่นเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฝันว่าเลขออกนี่คือออกนะนะครับตอนที่อยู่อุดรเนาะตอนที่อยู่อุดรนะครับท่านผู้ชม
เอออันนั้นบ่แม่น4-5งวดติดเลยบ่เป็นผีผมยาวมาบอกเนาะ
ใช่ใช่งวดนั้นที่ฝันเห็นผีผมยาวผีผมยาวนี่เพิ่นจะมาจากหลังห้อง
ค่ะ อืม
นะครับท่านผู้ชมหลังห้องนี่เป็นต้นชำช้าใหญ่นะครับ
แล้วเป็นไปยังไงถึงได้ฝันเห็นคะพี่นิว
ไม่รู้นะก็คือเหมือนมันเป็นทางผ่าน
อืม
อยู่ที่ห้องมันเป็นเหมือนทางผ่านทางเขาเดินนะครับเวลาเขาจะเอาศพเอาอะไรไปเผาเนี่ยเขาจะเดินผ่านทางห้องแอดมินตลอด
ค่ะ
นะครับที่อยู่อุดรเนาะนะครับที่แอดมินย้ายลงไปทำ YouTube ใหม่ๆนะครับแล้วพอย้ายไปอยู่คืนแรกก็ฝันเลยนะฝันดีเลยนะครับไปอยู่ห้องนั้นนะครับห้องนี้มันมีที่นอนอยู่แล้วนะก็เลยนอนที่นอนอันเก่าแหละครับผมเนาะ
โอ้ค่ะ เออมันเป็นที่นอนแล้วเขาก็บ่ได้ยกขึ้นไว้ตั้งไว้เนาะเขาก็ปูไว้เนาะ
ใช่มันก็ ก็ปูอยู่งั้น
แต่ว่าตามความเชื่อคันเราปูที่นอนถิ้มไว้นี่เขาก็สิว่าผีมาอยู่เดะ
เออ
เนาะเห็นผู้เฒ่าหลายคนเว้าว่าคันว่านอนนี่ให้เก็บที่นอนขึ้น
เออ
ถ้าเป็นที่นอนปูกับพื้นให้ตั้งขึ้นจั่งซี้นะค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาก็ปูไว้กับเตียง
เออ
เขาก็บ่อยากยกออกเนาะมันหนักเนาะ
ใช่นะครับผมก็เลยเป็น
อาจจะมีผีผู้หญิงไปอยู่แทน
อืม
เพราะว่าห้องนั้นบ่ค่อยมีไผไปอยู่โดนแล้ว
ไม่แน่เพื่อนอาจจะอยู่ห้องนั้นมานานแล้วก็ได้เนาะ
ค่ะเรานั่นไปนอนทับจั่งซี้เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เข้า4-5งวดติดเลยเนาะช่วงลงไปอุดรใหม่ๆนะคะ
แล้วก็ เออนี่แหละฝันอย่างงี้แหละฝันว่ามาบอกเป็นตัวบางทีก็เขียนให้กับผนังบ้านผนังห้องมั่งตัวแดง
โอ้ ค่ะ
อย่างงี้นะครับผมเหมือนที่แอดมินเคยบอกมันต้องตัดเล่นด้วย
อืม
เหมือนงวดนั้นไปฝันอยู่ที่บุรีรัมย์เอ๊ยสุรินทร์
เออสุรินทร์เนาะ
ไปออกงานอยู่สุรินทร์ไปนอนห้องพักฝันเลขออก9 993เอ้ย933หรือ993วะ
993
เออ993งวดนั้นมันออก93ตรงๆเลยงวดนะ
ใช่
เนี่ยมันออก2ตัวอย่างนี้แหละ
ส่วนมากคันฝันเห็นสามตัวนี่มันสิมาสองตัวแม่นบ่ค่ะ
3ตัวบางทีก็ถูก2ตัวส่วนใหญ่จะถูกไป2ตัวหมดเลย
เที่ยวที่อยู่อุดรนี่เคยถูกสามตัวบ่ค่ะพี่นิว
เคยถูกอยู่นะแต่ว่าเราซื้อไม่เป็นจับไม่ถูก
อืมค่ะ
มันก็เลยได้แค่2ตัว
แต่ว่าส่วนมากสองตัวนี่บ่พลาดแม่นบ่
2ตัวไม่ค่อยพลาดตรงๆเลยอ่ะ
คัน
ตีง่ายๆเลยบอกเป็นตัวเนี่ยตีง่ายๆซื้อเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชม
อืม แสดงว่าคันเราฝันเลขสามตัวเราก็ต้องตัดนำเนาะ
ใช่แอดมินก็ถึงบอกไงว่าให้ตัดด้วยเนาะ
ค่ะ
ในคลิปก็บอกว่าให้ตัดด้วยนะครับ
ฝันแม่นอยู่เนาะ
ก็ถือว่า
กลับมาแม่นอีกแล้วนะคะ
แม่นอยู่นะ775 77 77มันก็อยู่ตรง77ด้วยเนาะมันไม่ได้ข้ามโขง
ค่ะ เอาทะเบียนบ้านพร้อมเด้ มื้อเช้าเป็นหยังเกาะมื้อเช้านี่
เมื่อเช้านี่อัน รั้วบ้านมันลูกกลิ้งรั้วบ้านมันหักนะครับ
ค่ะ
ทีนี้รั้วมันก็เลยปิดไม่ได้มันก็นอนอยู่นั่นน่ะ
อืมทะเบียนบ้านอิหยังพี่นิว
ทะเบียนบ้านเนี่ย776
เออ 776
บ้านเลขที่อ่ะ 776
เหมือน <chuckles> ทุกขลาภบ่แนวนี้อั่นประตูรั้วพัง
เออนั่นแหละ
แล้วก็มาทะเบียนบ้านแหม
ใช่
ค่ะ
ทะเบียนบ้านนี่77ออกเนาะ งวดนั้นก็ออก79 76ก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็มานะครับท่านผู้ชมเนาะ
ข้อยว่าสิเป็นผีเจ้าที่อยู่นี่ล่ะมาบอกนี่
ไม่แน่อาจจะเป็นผีตามมาจากตรงนั้นก็ได้เด้ที่เขาผูกคอเสียชีวิต
ผีอั่นผูกคอน่ะบ่เนาะ
เพราะว่าในขณะที่แอดมินไปทำพิธีน่ะผู้ใหญ่บ้านเอารูปให้ดู
อืมค่ะ
รูปที่เพื่อนน่ะเอาผ้าขนม้าน่ะ มาผูกคอเสียชีวิต
อืมตอนเอารูปตอนที่เพิ่นเสียชีวิตมาให้ดูเนาะ
ใช่เพื่อนถ่ายรูปเก็บเอาไว้แอดมินก็โอ้โห
เห็นเต็มตาเลยบ่
เห็นแบบ เห็นเต็มตาเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังติดตาจนถึงทุกวันนี้
<chuckles> ค่ะ อืม
นะครับ แต่ว่าที่แอดมินได้ยินน่ะมันเป็นเสียงผู้หญิง กับเสียงผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงบอกก่อนแต่แสดงว่าผู้ชายเนี่ยจะแม่นกว่าเนาะแอดมินคิดว่าถ้ามันไม่ออกของผู้หญิง
ค่ะ
ถ้ามันไม่ออกของผู้ชายมันจะมาออกของผู้หญิงนี่แหละ
อืมแต่ว่าเขาก็เว้ากันแม่นอยู่เดะเขาบอกว่า188มันบ่ออกมันสิมาออก775มันก็แม่นความเขา
ไม่ เออใช่ใช่ อีกคนเลขนั่นบอกว่า นี่เด้อเลขมันจะออก188แล้วผู้ชายก็บอกมันไม่ออกหรอก188มันจะออก775นั่นล่ะ
อืม
มันก็เลยออก77เนาะ
ค่ะ
377ก็เกือบถูก3ตัวของเพื่อนเนาะ
ค่ะ
บิดไปแต้มหนึ่ง
อืม
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนี่กดรอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยเนาะเดี๋ยว
775 ค่ะ ค่ะเผื่อพี่นิวฝันดีเนาะ
ฝันดีเมื่อไรจะอันนี้เนาะ ฝันดีเมื่อไรจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังจะมาแบ่งปันแนวทางให้นะครับเผื่อแอดมินนี่ก็ตั้งใจนะครับผมเป็นงวดแรกเนาะไม่ว่าเพื่อนจะเป็นใครก็จะไปทำบุญ
ค่ะ ค่ะ อืม
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เพื่อนนั่นแหละครับผมเนาะ
ค่ะ
เผื่อมี FC ท่านไหนอยาก
เทื่อเพิ่นมาบอกอีกเนาะ
ใช่เผื่อเพื่อนมาบอกอีก FC ท่านไหนอยากร่วมบุญก็ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลย
อืม
นะครับ0952148975เนาะ
ก็สิเอาไปซื้ออาหารหมานำเนาะ
ซื้ออาหารหมาอาหารสุนัข
ที่ว่าอยู่ซอย
นะครับ
อยู่ซอยที่ทำงานของลุงเอี่ยม
ใช่
มันหลายนะคะ
นะครับ อืม ครับก็ซื้ออาหารสุนัขไปให้อาหารเม็ด10-20โลประมาณนี้นะครับ
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเพิ่นเนาะบัดเทื่อเพิ่นมาบอกอีก
เออ
บัดเทื่อเพิ่นอยากได้บุญเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืมเผื่อเพื่อนมาบอกอีกแล้วก็จะได้มีโชคมีลาภมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ